อยู่ประเทศสวีเดนแล้วไม่คิดที่จะพูดภาษาสวีเดนถือว่าคุณคิดผิดอย่างมหันต์แม้ว่าประเทศสวีเดนจะมีประชากรมากมายที่เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เช่นตามเมืองใหญ่ๆ หรือเขตท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ แต่ในชีวิตจริงๆของคนสวีเดนแล้วไม่ว่าคุณจะไปตามร้านค้าต่างๆ เช่นร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ห้องสมุด ร้านขายยา เขาก็จะใช้ภาษาสวีเดนเป็นหลัก และทีนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าภาษาสวีเดนเป็นสิ่งที่ยาก คุณลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าคุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้จากวิธีการแบบไหน บางคนใช้วิธีการฟังบ่อยๆทำให้จำได้และทำให้กล้าพูด บางคนชอบอ่านหนังสือก็อ่านเยอะๆ แล้วก็เขียนเยอะๆ ก็จะทำให้จำคำศัพท์หรือประโยคได้ และหลายคนก็พยายามที่จะดูทีวีหรือฟังวิทยุ อันนั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพยายามฝึกฝนนั่นเป็นสิ่งที่ดีหมดเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ ครูบี่บี๋ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่คิดปวดหัวเหมือนกันว่าจะพูดประโยคอะไรดีกับคนสวีเดนดี และถ้าฉันคิดอย่างนี้ฉันจะพูดยังไงดี และถ้าฉันจะตอบว่าใช่ ฉันจะพูดว่ายังไงดี จะตอบว่าไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี ครูบี่บี๋เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน จนกระทั่งสามารถรวบรวมมาเป็นหนังสือเล่มนี้ได้ค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือที่เป็นแกรมมาหรือไวยากรณ์ แต่เป็นหนังสือที่จะมาบอกวลีและประโยคจำเป็นในภาษาสวีเดนมากกว่า 1,000 วลีและประโยคจำเป็น ซึ่งคุณสามารถไปเปิดอ่านแล้วก็ลองพูดตามสถานการณ์ต่างๆได้ บางคนบอกว่าหนังสือนี้ทำไมบางจัง ลองกลับไปถามตัวเองนะคะว่า คุณเคยซื้อหนังสือเล่มหนาๆที่คุณอยากจะอ่านมันมากเลย คุณอ่านหนังสือเล่มหนาๆแบบนั้นจบหรือเปล่า ถ้าคุณอ่านไม่จบ มันก็คือว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากหนังสือเล่มนั้นเลย แต่ถ้าหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 110 หน้า แต่คุณสามารถอ่านจนจบ และสามารถอ่านทบทวนได้หลายรอบ นั่นแสดงว่าคุณได้รับความคุ้มค่าของการเรียนรู้ประโยคภาษาสวีเดนจากหนังสือเล่มนี้ได้จริงๆ แน่นอนค่ะ ถ้าคุณอยากได้หนังสือเล่มนี้ ให้ทักที่ใต้โพสต์นี้แล้วรีบสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าหนังสือมีจำนวนจำกัดค่ะ ถามว่าหนังสือเล่มนี้มีขายที่เมืองไทยไหม หรือมีขายที่ร้านค้าไหม ไม่มีค่ะ หนังสือเล่มนี้มีขายที่เพจของครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ที่เดียวเท่านั้น ไม่มีที่อื่นแน่นอน ทักที่ใต้โพสต์นี้ หรือทักที่เพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ค่ะ อยากได้ไปอ่าน อยากได้ไปพูด อย่าช้านะคะ หนังสือมีไม่มากแล้วค่ะ